โอ้โห พี่น้องเบิ่งนะครับ ย่านนี้ไร้สายไฟนะครับ ป๊าด นี่ครับ สวยงามมากครับทุกคน นี่ครับ ได้กลิ่นอายแบบยุโรปเนาะพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ย่านนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ เพิ่นก็มาอยู่ย่านนี้เนาะพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห ตรงหน้านี้สวยจริงๆ ครับ ตึกสูงใหญ่โตเนาะ ส่วนมากก็เป็นพวกโรงแรมนะพี่น้อง นี่ครับ ด้านนี้ก็สวยงามครับ ว้าว นี่ครับพี่น้อง มุมนี้ก็ช่างสวยงามซะเหลือเกินมุมนี้ นี่ครับ มุมนี้ งามบ่ งามบ่ทุกคน โอ้โห มุมนี้ก็สวยงามครับทุกคน นี่ครับ ตึกสูงระฟ้าเนาะ นี่ครับ ป๊าดเนาะ เมื่อไร้สายไฟแล้วช่างสวยงามซะเหลือเกินนะ กรุงเทพมหานครนะครับ ตรงนี้คือกรุงเทพมหานครนะครับทุกคน หรือว่าซอยสุขุมวิท 24 นะครับ แถวย่านพร้อมพงษ์เนาะ นี่ครับ โอ้โห สวยงามซะเหลือเกินครับทุกคน นี่ครับ บ่าวนัทชอบมุมนี้จริงๆ ครับ มุมนี้ได้กลิ่นอายแบบเมืองนอกเมืองนาเนาะพี่น้อง นี่ครับ ตึกสูงระฟ้าครับ หม่องนี้ไม่มีสายไฟนะครับ ส่วนมากก็เป็นชาวต่างชาติมาอยู่ย่านนี้ครับ ทั้งฝรั่งทั้งคนญี่ปุ่นครับ ด้านนี้ก็สวยงาม เป็นตึกสีขาว มีอยู่สี่ตึกครับพี่น้องครับ ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อ สวัสดีครับ FC เด้อ เดี๋ยวคลิปนี้กะจะขอพาพี่น้องมาเที่ยวย่านนี้เด้อครับ มาเที่ยวชมย่านนี้ครับ มาเบิ่งความรุ่งเรืองเนาะ ย่านพร้อมพงษ์นะครับ นี่ครับพี่น้อง งามบ่ งามบ่ นี่ครับ แต่ด้านหน้านี้คือไฮไลท์นะครับ ด้านหน้านี้จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ มาหาถ่ายรูปแล้วก็มากินกาแฟนะครับ ด้านนี้ นี่พี่น้องเบิ่งนะครับโอ้โหนี่ครับ ตรงหน้านี้ได้ กลิ่นอายแบบอังกฤษเนาะนี่ครับพี่น้องนี่ครับป๊าดนี่ครับด้านหน้านี้สวยจริงๆครับ ว้าว โอ้โห แต่ตอนนี้เป็นตอนเที่ยงนะครับ นี่ครับพี่น้อง ไร้สายไฟนะครับไม่มีสายไฟเลยนะครับนี่ครับ โอ้โห สั่งสวยงามสั่งสวยงามนี่ครับ แต่ตอนถ่ายคลิปนี้ก็เป็นตอนเที่ยง ร้อนแดดแหน่สักหน่อยครับนี่ครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่ครับงามเพิ่นนะครับ ส่วนมากก็เป็นฝรั่งเป็นคนญี่ปุ่นเนาะมาอยู่ย่านนี้นี่ครับ ด้านนี้ก็ไร้สายไฟแต่เป็นซอยอะไรเอ่ย เป็นพวกกกไม้เป็นพวกต้นไม้ครับ ร่มรื่นจริงๆนี่ครับพี่น้อง กรุงเทพมหานครเนาะเมืองแห่งต้นไม้ครับ เข้าไปมองเลอก็เต็มไปด้วยกกไม้พื้นที่สีเขียวครับ ตรงนี้ก็ไม่มีสายไฟแล้วนะครับหอดปูนครับพี่น้องนะครับ โอ้โหนี่ครับ เป็นโรงแรม ตรงนี้คือซอยสุขุมวิท 24 นะครับ การไปกันมามองนี่ก็ง่ายครับเพราะว่าอยู่คือ BTS พร้อมพงษ์ครับ เฮายางเฮามาก็ไม่เกิน1 กิโลนะครับ แต่ด้านตรงหน้านี้ คือไฮไลท์นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีคนมาหาถ่ายรูปครับ โอ้โห นี่พี่น้องนี่ครับสวยงามนะครับ เป็นตึกเดวิดเนาะนี่ครับ เป็นสี่แยกวัดใจนะครับไม่มีไฟแดงครับตอนนี้ เราก็ขอข้ามนะครับเป็นแยกวัดใจ สวยงามสุดเหลือเกิน แยกนี้ไม่มีไฟแดงนะครับทุกคนก็ขอข้ามนะครับ เป็นแยกวัดใจนะครับ ขอบคุณครับ มาถึงแล้วครับพี่น้องด้านหน้านี้เป็นตึกเดวิดนะครับนี่ตรงหน้านี้ก็เป็นร้านกาแฟชื่อดังครับเป็นร้านกาแฟสตาร์บัคครับนะครับ โอ้โห ลมเย็นจอยๆลมเย็นบ่อยๆนะพี่น้องนี่ครับ นี่คือเมืองไทยนะครับนี่คือกรุงเทพมหานครนะครับแต่เข้ามาแล้วเหมือนเมืองนอกมากครับ ว้าว เดอะเดวิดเป็นร้านกาแฟชื่อดัง ด้านในก็มีร้านกาแฟสตาร์บัคครับ ด้านหน้าก็มีตู้โทรศัพท์ครับ มีนาฬิกาครับ เป็นมองมาหาถ่ายรูปนะครับ แต่ถ้าช่วงค่ำก็จะสวยงามนะครับ สัก4 5 โมงแลงนะครับ แต่ตอนนี้ก็เป็นตอนเที่ยงนะครับทุกคน ตอนนี้เป็นตอนเที่ยง เที่ยงตรงพอดีครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ เป็นตู้ telephone นะครับทุกคนนี่ครับ ว้าว นี่ครับ โอ้โห นี่ สวยสวยสวยเป็นรูปดาว ตกแต่งธีมคริสต์มาสนะครับทุกคนนี่ครับ อือหือ ว้าว สวยสวยสวยครับ นี่ครับ เป็นตู้โทรศัพท์นะครับทุกคนนี่ครับ Hello Hello เป็นตู้โทรศัพท์ตู้ telephone ครับ นี่ครับ บางคนก็มาหาถ่ายรูปครับ บางคนก็มาหากินกาแฟครับ ด้านนี้ก็เป็นสิงโตครับ เป็นสิงโต อ๋อ สิงโตปูนครับ ไม่ใช่หินทรายแบบวัดภูมันฟ้าเนาะ อันนี้เป็นปูนครับ โอ้โห พี่น้องซับเพิงนะครับ นี่ครับ มุมนี้ก็สวยงามครับทุกคนนี่ครับ มุมนี้ครับ ป้าดนี่ครับ เดอะเดวิดเนาะนี่ครับ คนก็มาหาถ่ายรูปนะครับ อ๋อ มารอบนี้ตรงนี้ก็ยังสร้างไม่แล้วเสร็จเนาะ ซึ่งบอมนัดมารอบก่อนตรงนี้ก็กำลังก่อสร้างครับนี่ครับ The David Corner Wing นี่ครับ ด้านนี้ต่อไปตรงนี้ก็จะสวยงามครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการ renovate เนาะนี่ครับ โอ้โห นี่คือตอนเที่ยงนะครับ ตอนเที่ยงตรงพอดีครับ สวยงามซะเหลือเกินครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นซอยเนาะนี่ครับ ก็สวยงามนะครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวถ้าสร้างแล้วเนาะ ถ้าตรงนี้สร้างแล้วเสร็จจะพามาเที่ยวชมนะครับ คิดว่าจะสวยงามเก๋ไก๋อย่างแน่นอนครับ ขอฟันธงครับ อยากไปด้านพุ้นก็ไปไม่ได้ครับ ด้านตรงหน้าก็เป็นตู้โทรศัพท์ เอ้า ขอพามาชมดีกว่า เป็นโรงแรม เดอะเพรสเซียนพาร์คด้านนี้ คลิปนี้อาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่เด้อเพราะว่าเป็นตอนเที่ยงเนาะ บ่าวนัดก็ ได้มาตอนเที่ยงครับคลิปนี้ครับแต่ถ้าเป็นช่วงค่ำ จะสวยงามเปิดไฟแล้วก็จะเหมือนเมืองนอกเมืองนานะครับ จะเหมือนอังกฤษมากครับนี่ครับพี่น้องเป็นตู้โทรศัพท์สีแดงครับนี่ครับ งามบองามบอนี่ครับ เป็นตู้โทรศัพท์สีแดงเป็นตู้ telephone นะครับทุกคนนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ตรงนี้ก็น่ามาหาถ่ายรูปนะครับ ด้านนี้ก็เป็นพวกโรงแรมครับป๊าดนอนนี่ครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง ไม่มีสายไฟแล้วสร้างสวยงามซะเหลือเกินนะครับทุกคนนี่ครับ เป็นตู้ telephone อันนี้ อ่านว่าอะไรเอ่ย น่าจะอ่านว่าบาคาแลตเนาะ คงใช่ครับบาคาแลต เดอะเดวิดมีดอกคริสต์มาสเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงคริสต์มาสครับ แต่ถ้าช่วงค่ำตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยฝรั่งนะครับ มานั่งดื่มมานั่งทานข้าวครับนี่ครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีครับเพราะว่า สงสัยฝรั่งยังไม่ตื่นนอนเนาะ โรงแรมเดอะเดวิดกรุงเทพตอนนี้เป็นโรงแรมนะครับด้านนี้ มีสิงโตครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆนะครับทุกคนนี่ครับ ว้าวนี่ครับ งามเด้ครับโอ้โหนี่ครับ สวยสวยๆนี่ครับด้านนี้ก็โรงแรมนะครับทุกคน อยากเห็นเด้นะพี่น้องตรงหน้านี่ครับตรงหน้าว่าสร้างออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรีโนเวทเนาะ กำลังปรับปรุงกำลังก่อสร้างครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะขอพา FC มาช่วงค่ำนะครับ สัก 4-5 โมงแลงเนาะ นี่ครับตอนนี้ก็ กำลังก่อสร้างครับ คิดว่าจะสวยงามมากครับถ้าสร้างเสร็จนะครับ ต่อไปจะขอพาไปที่ร้านกาแฟครับ ร้านกาแฟนี้บ่าวนัดก็เคยมากินนะครับก็ราคาแก้วละ150 บาทครับ เป็นกาแฟชื่อดังครับนี่ครับสตาร์บัคครับทุกคน นี่ครับ โอ้โห เหมือนเมืองนอกมากครับ ว้าว นี่ครับ ตู้โทรศัพท์นี้สวยงามจริงๆ และก็มีนาฬิกาครับทุกคนนะครับ ด้านเทิงเป็นนาฬิกานะครับ ถ้าไปทางซ้ายก็จะเป็นสวนเบญจสิริพาร์คครับ ใช้เวลา 5 นาทีเนาะ ถ้าตรงไปพุ้นก็จะเป็น BTS พร้อมพงษ์สเตชันครับ ก็ 5 นาที ด้านนี้ไปไหนเอ่ย ด้านนี้ไปที่ Emporium M Sphere Shopping Mall ก็ 5 นาทีครับ ด้านนี้เป็นตู้จดหมายครับ โอ้โห สวยงามเก๋ไก๋ ด้านนี้เป็นทางเข้านะครับทุกคน เป็นทางเข้าร้านกาแฟครับ นี่ครับ Merry Christmas นะครับ Merry Christmas สวยสวยสตาร์บัคโอ้โห น่ามาหาถ่ายรูปจริงๆนะครับพี่น้อง เป็นสี่แยกวัดใจนะครับทุกคน โอเคเนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ คลิปนี้ก็เพียงแค่พาพี่น้องมาเที่ยวชมย่านนี้ครับ ย่านพร้อมพงษ์มาที่ซอยสุขุมวิท 24 มาชมร้านกาแฟชื่อดังครับ ที่ทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติก็ต้องหลั่งไหลมาเช็คอินครับ เพราะว่าย่านนี้ไร้สายไฟครับพี่น้องครับ นั่งเต็มครับ โอ้โห ช่างสวยงามซะเหลือเกิน เป็นสี่แยกวัดใจไม่มีไฟแดงนะครับ แยกนี้ พี่น้องเอ้ย มาแล้วก็ไม่อยากกลับนะครับ อยากอยู่นานๆนะครับ พี่น้องนี่ครับ โอ้โห ได้กลิ่นอายแบบเมืองนอกมากครับ เหมือนอังกฤษมากนะครับ โอ้โหนี่ครับ ด้านตรงข้ามก็เป็นร้านอาหารครับ ก็เก๋ไก๋เนาะนี่ครับพี่น้องนี่ครับ แต่ถ้าค่ำมาเต็มแน่นอน เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ โอ้โห สวยสวยสวยแต่ถ้าช่วงค่ำนี้รับรองว่าเต็มคาราเบลครับ คนก็จะหลั่งไหลมาเช็คอิน หลั่งไหลมาหาถ่ายรูปในช่วงค่ำครับพี่น้อง นี่พี่น้องกาแฟสตาร์บัคนะครับ วันนี้ก็ได้มาลองซิมเบิ้งนะครับว่าสิเป็นแนวใดนะครับ สุดยอดจริงๆครับพี่น้อง โอเคเนาะ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อที่เข้ามาฮับชมครับ ถ้าเพื่อชอบเจอชอบใจก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์ครับ ถ้าเผื่อว่างผมก็ต้องขอเชิญครับ ขอเชิญมาเที่ยวชมและก็ขอเชิญมาหากินกาแฟครับ อยู่ที่ตึกเดอะเดวิดครับพี่น้องครับ ครับ สวยงามครับ สวยงามเก๋ไก๋นะพี่น้อง โอ้โห โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำบายดีเด้อ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย อร่อยจริงๆครับ กาแฟชื่อดังสตาร์บัคนะครับ